สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายชัยธวัชตุลาธน สสบัญชีรายชื่อ และหัวหน้าพรรคก้าวไกล ในฐานะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางการตราพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม สภาผู้แทนราษฎร ได้ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีการขับเคลื่อนการนิรโทษกรรมในคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง โดยเมื่อถามว่าการศึกษาของกมธ.จะวางหลักอย่างไร เมื่อมีประเด็นผูกโยงกับกรณีของนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี หลังจากที่อัยการสูงสุดสั่งฟ้องในคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง นั้น และกมธ.มีคนของพรรคเพื่อไทยเป็นเสียงข้างมาก นายชัยธวัชกล่าวว่าปฏิเสธไม่ได้ว่ากรณีของนายทักษิณจะทำให้การเสนอพิจารณานิรโทษกรรมมีปัญหาทางการเมืองมากขึ้น แต่การทำงานของกมธ.ที่ประชุมวันนี้ ประเด็นของมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ไม่ใช่วาระหลักที่จะพิจารณา แต่มีประเด็นที่ต้องพิจารณาคือกลไกกรรมการที่ทำหน้าที่พิจารณาคดีที่จะได้รับการนิรโทษกรรม ทั้งองค์ประกอบอำนาจหน้าที่ของกรรมการเป็นอย่างไร ซึ่งมอบหมายให้อนุกรรมการไปศึกษาในรูปแบบคณะกรรมการที่จะพิจารณาคดีที่จะได้รับการนิรโทษกรรมแทนการบัญญัติฐานความผิดให้นิรโทษกรรมโดยอัตโนมัติ เพราะอาจไม่สอดคล้องกับข้อเท็จจริงที่มีคดีความต่อเนื่องยาวนาน อย่างไรก็ดีที่ถูกตั้งข้อสังเกตว่ากรรมการอาจมีอำนาจเหนือศาลหรือรัฐบาลนั้น ข้อเท็จจริงกฎหมายนิรโทษกรรมคือการแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมผ่านอำนาจของฝ่ายนิติบัญญัติ ซึ่งไม่ใช่เรื่องผิดปกติและสามารถทำได้ ซึ่งทำมาทุกครั้ง เช่นการนิรโทษกรรมในอดีต ในคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง สามารถออกพระราชกำหนดแบบสั่งให้คดีหมายเลขนี้ที่อยู่ในชั้นศาลให้ปล่อยตัวได้ เมื่อถามอีกว่าในการทำงานได้วางหลักการของผลการศึกษาอย่างไร นายชัยธวัชกล่าวว่าต้องเสนอแนวทางของการออกกฎหมายที่มีรายละเอียดไม่ใช่เสนอแค่กรอบกว้างๆจับต้องไม่ได้ คือต้องมีการพิจารณาในกรอบคดีที่ควรได้รับการพิจารณากรอบเวลากระบวนการนิรโทษกรรมรวมถึงทางเลือกข้อดีข้อเสียรวมถึงรายละเอียดว่านิรโทษกรรมจะกินความแค่ไหนจะรวมถึงการล้างมลทินให้กับบุคคลที่เคยได้รับคำพิพากษาหรือได้รับโทษเสร็จสิ้นหรือไม่เป็นต้นค่ะเมื่อถามถึงการกำหนดบัญชีแนบท้ายเพื่อนิรโทษกรรมความผิดนายชัยธวัชกล่าวว่ากมธ.จะเร่งทำงานเพื่อทำให้เกิดรูปธรรมและสรุปว่าจะใช้กลไกแบบไหนเพื่อพิจารณานิรโทษกรรมรวมถึงมีอำนาจกำหนดเงื่อนไขบางคดีหรือบางประเภทเพื่อเป็นเงื่อนไขหรือกระบวนการเบื้องต้นก่อนได้รับพิจารณานิรโทษกรรมหรือไม่หรือเป็น Amnesty Program เพื่อพิจารณาเรื่องที่ละเอียดอ่อนทางการเมืองซึ่งหลังจากนี้ค่ะจะประชุมทุกสัปดาห์เพื่อทันส่งให้สภาพิจารณาช่วงเปิดสมัยประชุมเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ